สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลีน่ากับ Unbox the Picnic นะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเปิดในกล่องตะกร้านี้กันว่าในนี้เนี่ยมันคืออะไร แอบได้ยินมาว่าเพื่อนๆเนี่ยกระซิบบอกลีน่ามาว่าพี่ๆทีมงานเนี่ยชอบหาอะไรแปลกๆมาแกล้งเพื่อนๆกันตลอดเลย วันนี้ลีน่าก็ลุ้นอยู่ว่าลีน่าเนี่ยจะโดนแกล้งอะไรหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวมาเปิดในตะกร้านี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามันคืออะไร โอ้โห มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันค่ะทุกคน บอกตรงๆว่าลีน่าเนี่ยก็แปลไม่ค่อยออกเลยนะคะ ว่ามันคือแปลว่าอะไรบ้าง โอเค ก็มาเริ่มจากอันนี้กันก่อนเลยดีกว่า อันนี้ก็กล่องน่ารักมากๆเลยนะคะ มีรูปไข่ด้วย เดี๋ยวลีน่าจะมาแปลไปกับเพื่อนๆพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามันคือรสชาติอะไร มันคือไข่เค็มค่ะทุกคน มันคือก๋วยเตี๋ยวไข่เค็ม นี่มันจะมีไข่แบบนี้ด้วย ก็คือแสดงว่าเป็นไข่เค็ม โอเค ต่อไปนะคะ ก็เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็จะเป็น บะหมี่เปรี้ยวเผ็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะเพื่อนๆ ไก่หั่นเต๋าในน้ำมันแดงนะคะ อันนี้ก็ดูจากกล่องก็จะเป็นแบบเหมือนไม่ทราบว่าอาจจะเป็นเนื้อหรืออะไรนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาแปลมาพร้อมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทอดค่ะ น่าจะรอดอยู่ลีน่าก็ทานเนื้ออยู่นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นอันนี้สีสันพาสเทลน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้วยชงผงหอยนางรม กล่องแบบน่ารักมาก แต่ก็มาลุ้นกันรสชาติกันนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างที่พี่เขาบอกไว้หรือเปล่าว่ามันจะไม่อร่อย อันนี้ดูจากกล่องแล้วน่าจะเป็นรสเผ็ดนะคะใช่จริงๆด้วยค่ะ มันแปลว่าเผ็ดและเผ็ดนะคะ ต่อไปเป็น2อันนี้ อันนี้ลีน่าก็เห็นพี่ๆเขาบอกมาว่ามีมาม่าชานมไข่มุกด้วย อันนี้ลีน่าก็ไม่เคยทานมาก่อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน อันนี้ก็จะเป็นรสเผ็ดนะคะ แล้วก็สามารถทานได้กับน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนเลย ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบธรรมดาไม่เผ็ดมากนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวลีน่านะคะ ขอนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ละถ้วยเนี่ยไปเทใส่น้ำร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไง รอสักครู่นะคะ กลับมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราทั้ง 8 กล่องเนี่ยก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวลีน่าเนี่ยจะเริ่มทานแบบน้ำก่อนแล้วค่อยไปทานแบบแห้งกัน ค่ะ ก็มาเริ่มจากอันนี้กันก่อนนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นมีหน่อไม้แล้วก็มีถั่วด้วย เดี๋ยวลีน่าจะตักให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้คือถือว่าพีคที่สุดที่แบบได้ยินมานะคะ โอเคนะคะ อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ทุกคน แบบมันไม่ได้แบบเลวร้ายเหมือนที่คิดไว้ เดี๋ยวลองหน่อไม้ด้วย แล้วก็ถั่ว ใช้ได้ค่ะทุกคน อันนี้ลีน่าถือว่าให้ผ่าน มาต่อไปดีกว่าค่ะ อันนี้ก็บอกตรงว่ากลิ่นมันแปลกๆนิดนึงอะทุกคน แต่ว่าตอนปรุงอะกลิ่นมันแบบแรงมากๆ เหมือนฟีลแบบหม่าล่า อันนี้ก็ถือว่าคล้ายๆกันกับอันนี้เลยค่ะ คือตอนแรกคิดว่าแบบมันน่าจะแย่กว่านี้ แต่ว่าพอทานแล้วก็โอเคได้อยู่ มาที่อันนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบชานมนะคะ ชานมไข่มุก ลีน่าชอบกินชานมอยู่แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าถ้าเอามาเป็นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ แต่เดี๋ยวมาลองกันดีกว่า เหมือนชานมก็มันก็คือชานม อร่อยอร่อยอยู่ค่ะ อร่อยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าเรามาทานเส้นด้วย แต่ก็ถือว่ามันยังไม่มีอันไหนแย่เลยนะเนี่ย ปกติเวลาเราทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก็จะต้องมีความแบบคาวๆหรือแบบมีความเข้มข้น แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนกับเอาเส้นมาอยู่กับความหวานๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็ให้ผ่านอีก อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้โม้นะ แล้วก็มาที่อันนี้ อันนี้ก็กลิ่นแบบกลิ่นไข่เค็มเลย เพื่อนๆเคยทานแบบว่าเลรสไข่เค็มไหมคะ แบบรสชาติกลิ่นแบบนั้นเลย อันนี้ก็ทานได้อีกค่ะ คือมันไม่ได้แบบมีอันไหนที่แบบแย่ คือมันเป็นแบบกลิ่นอ่อนๆ แต่ละอันมันคืออ่อนๆหมดเลย ไม่ได้แบบปี๊ดป๊าดจนขนาดทานไม่ได้ อันนี้ก็ใครที่ทานไข่เค็มก็น่าจะชอบนะคะอันนี้ ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ น่าจะเป็นไก่น้ำแดงหั่นเต่าอะไรสักอย่างนะคะทุกคน แต่เนี้ยก็ไม่เคยกินเมนูเลยนะ เมนูนี้เลยนะคะ แบบไก่หั่นเต่าน้ำแดง ไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วย อันนี้ก็โอเคอีกอะทุกคน งงตัวเองอยู่ ทำไมมันอร่อยหมดเลย อันนี้คือหนูก็ไม่รู้ว่าแบบมันหิว มันก็เลยแบบอร่อยไปทุกอย่างเลย หรือว่ายังไง แต่ว่ามันทานได้หมดจริงๆนะทุกคน อันนี้จะเป็นเนื้อทอดนะคะ ทุกคนเห็นกล่องปลาคือเนื้อมันแบบว่าเป็นก้อนใหญ่มาก ทุกคนของจริงมันแบบแค่นี้ แต่ก็เข้าใจได้แหละว่ามันก็เป็นแบบนี้ แต่ก็มันต่างกันไปหน่อย อันนี้ไม่ค่อยอร่อยอะทุกคน <laughs> ทุกอันมันจะแบบรสชาติอ่อนๆหมดเลย หุยอันนี้คาดหวัง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มาอันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันกับอันเมื่อกี้เลยนะคะ แต่นี้เป็นแบบเผ็ด ถ้าอันนี้เข้มข้นแล้วอันนี้ก็น่าจะเข้มข้นอีก สองอันนี้มันจะเข้มข้นมากๆ แล้วก็โคตรเค็ม โคตรเค็ม
โคตรเค็ม
โคตรเค็มอ่ะ อันนี้ไม่ให้ผ่านละกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะลีน่าเนี่ยจะมาจัดอันดับกันว่าลีน่าเนี่ยชอบทานมาม่ากึ่งสำเร็จรูปรสชาติไหนมากที่สุดนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ลีน่าชอบเป็นอันดับแรกเนี่ยคืออันนี้เลยค่ะทุกคน มาม่าชานมไข่มุก แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น2อันนี้เลยค่ะ 2นี้เนี่ยรสแบบสีมันจะเข้มๆหน่อย แต่ว่ารสชาติเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยด้วยความที่แบบเส้นคล้ายๆกันสีคล้ายๆกันมันรสชาติแบบใสๆคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็อันที่4อันนี้ละกัน มีความเส้นใหญ่ๆ แล้วก็แบบว่าไม่ได้แบบรสชาติแบบว่าฉูดฉาดมากก็เป็นอันนี้รองลงมาเป็นไข่เค็มดีกว่า แล้วก็อันต่อไปจะเป็นอันนี้ค่ะ อันเนี้ยมันจะมีความแบบเริ่มมีกลิ่นมาแล้ว คือแบบตั้งแต่กินอันเนี้ยคือกลิ่นมันจะไม่แรงมาก แต่ว่าพอมาเนี้ยเริ่มมีกลิ่นแล้ว เริ่มแบบมีกลิ่นที่แบบโชยขึ้นมา อันดับท้ายๆนะคะ ก็ขอให้น้องสองคนนี้เลย เพราะว่า คือลีน่าไม่ค่อยชอบแบบทานเค็มขนาดนั้น แล้วก็แบบสองอันนี้มันมีรสชาติที่ค่อนข้างเค็มเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ การมา Unbox Picnic กับลีน่าเนี่ยก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากดู Unbox ต่อไปเนี่ยว่าจะเป็น Unbox อะไรต่อนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ทางช่อง Mono29 Music Station ช่อง 202 นะคะ ผ่านกล่อง 3BB GIGATV ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลีน่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ